สวัสดีค่ะ พี่บอย ปกรณ์เสียอาการหนักมากค่ะ หลังไลฟ์สดคุยกับสาวเดียน่าเป็นครั้งแรกค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะหนุ่มเกรทวรินทร์ก็ได้ออกมาเผยความลับของเพื่อนซี้ บอย ปกรณ์ แัตรบริรักษ์ว่าแอบปลื้มอยู่กับนางเอกสาวเดียร์น่า ฟรีโปค่ะ งานนี้ก็เลยถูกแฟนๆเชียร์อย่างหนัก ซึ่งทางเดียน่าเองก็ได้เปิดใจกับครอบครัวบันเทิงออนไลน์ เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าเดียไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ใช่เรื่องผิดที่เขาจะพูดแบบนั้น เป็นเรื่องที่ดีด้วยที่มีคนปลื้ม พี่ไม่ต้องคิดมาก ถามว่ารู้มาก่อนไหมจริงๆพี่เกรทก็มาบอกบ้าง เดียก็มองมุมรุ่นพี่ปลื้มรุ่นน้องนักแสดงเขายังไม่ได้จีบเลย ตอนนี้ก็เหมือนพี่น้องกัน เดียก็มองมุมรุ่นพี่ปลื้มรุ่นน้องนักแสดงเขายังไม่ได้จีบเลย ตอนนี้ก็เหมือนพี่น้องกัน เหมือนรุ่นพี่ในวงการค่ะ ล่าสุดค่ะ บอย ปกรณ์และเดียน่าก็ได้ไลฟ์สดผ่านทาง อินสตาแกรม ด้วยกันเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งงานนี้หนุ่มบอยได้ชวนคุยในเรื่องต่างๆ ทั้งยังเปิดโอกาสให้เดียน่าได้ขายของผ่าน ไอ จี ด้วยค่ะ ก็รู้ว่างานนี้มีคนเสียอาการหรือเปล่าจ้า
นี่นั่งนั่งรถไปเหรอ
ใช่ขับรถไปจ้าไม่ได้ขึ้นเครื่อง
หลายชั่วโมงเลยนะ
ใช่ห้าชั่วโมงก็ ชิว
เออ น่าสา
ๆนี่คุณต้องแบบมีฟิลเตอร์ที่มันแบบ ไม่เหมือนคนอื่นตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ได้น่ารักเปล่า
คือไม่มีฟิลเตอร์เหมือนพี่เลยอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ
ให้ยืมได้
น่าเกลียดว่ะ น่าเกลียดว่ะ
เดี๋ยวก็นี้
แต่มีอันที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดบ้างอ่ะแต่ว่ามันไม่มีจริงๆอันนี้
ได้เดี๋ยวส่งไปให้ เช่น
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
โอเคแล้วนี่เป็นไงนี่เออช่วงนี้ไม่ได้ไม่ต้องออกไปทำงานที่ไหนใช่ไหม
ไม่ค่ะ